โอเคครับต่อนะครับปรากฏว่าเมมโทรศัพท์เต็มนะครับเต็มแล้วเปลี่ยนเครื่องนะครับ ต่อเลย
เปลี่ยนเครื่องเลยนี่
เดี๋ยวจะไม่ครบตอนนะครับครบตอน เดี๋ยวจะขาดตอน เดี๋ยวคลิปเราจะไม่ ช่างแมวจะไม่ถึง10,000คลิป โอเค เหลือดูด10 PSI นะครับ
ไม่ใช่กลัวคนอื่นจะทำไม่ได้ฮะ
เปล่า นั่นด้วยต้องเอาให้ครบด้วยเผื่อทำตามแล้ว มันขาดกันเกินเดี๋ยว
ใช่
ตอนสุดท้ายหายไปไหนของช่างแมวเนี่ยอะไรประมาณนี้ครับ
เออ
กระแสอยู่ที่ 1.36 นะครับรุ่นนี้โอเค10 PSI เหลือเฟือแล้วนะครับ โอเคเอาคลิปแอมออกนะครับ เอาน้ำยาออกนะครับ ปิดสอนนะครับปิด ตัวนี้อาจจะบุบบี้ๆหน่อยไม่เป็นไร โอเค ปิดถังน้ำยานะครับ
ไอ้ท่อตรงนี้ต้องบีบไหมไม่ต้องบีบแล้วนะ
ก็น้ำยา ไม่ต้องครับไม่ต้องบีบ
อ๋อสอนเนี่ยเผื่อเราเติมได้อะไรได้เลยนะเผื่อ
เผื่ อพี่จะซ่อมเองได้
ซ่อมเองโอ้โหแม่พูดอย่างนี้
เผื่อทดลอง
<laughs> เดี๋ยวทดลองซื้อเกณฑ์น้ำยาวัดแรงดัน
เออเดี๋ยวต้อง
พี่มาวัดดูเลยเนี่ย
เอาแน่นะ นี่ผมเรียนหมดแล้วนะช่างแมวนะเนี่ยผมต้อง
ใช่ ก็นี่แหละครับมาเนี่ยผม
ผ่านแล้ว
อ่า
มาทำวันนี้จบหลักสูตรเลยครับเนี่ย
เดี๋ยว
ทุกอาการเลยครับเนี่ย
ผมต้อง
ตัวนี้ทุกอาการจริงพี่
<laughs> ทุกอาการนะครับเนี่ย
ยอมรับ
ต้องถามจริงหนูว่าทุกอาการจริงป่ะ
อาการ
เครื่องนี้ครบทุกอาการเลยครับเนี่ย
อ่า
ถ้า
อ่ะ
เจ้าของไม่เปลี่ยนข้างในไว้ด้วย
เออ
เดี๋ยวดูด้านนี้นะครับด้าน
ดูดิ
ตอนนี้เราต้องดูฝั่ง ความเย็นนะครับ
เอาต่อ
พี่เอาหลอดไฟหลบกัน
เนี่ยมันโดน
เดี๋ยวบางอย่างก็เดี๋ยวไว้ให้พี่เขาประกอบเองนะครับ
บางอย่างเดี๋ยวมันกรอบได้
เดี๋ยวขอให้เย็นนะครับตัวนี้
ขอให้เย็นก่อนเถอะ
เดี๋ยวเจ้าของบอกจะไม่มีส่วนร่วมอะไรเลย ว่า ช่างแมวเองต้องไปอีกเจ้านึงนะเรื่องของเรื่อง โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลา อ๋อดูด้านในครับนี่ครับ
โอ้โหนี่ต้องเป็นอย่างนี้เก็บน้ำแข็ง
เป็นอย่าง นี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องนี่ก่อน ไหนละไอ้ฝาครอบ อันนี้ครับน้ำแข็งเริ่มขึ้นแล้วครับตอนนี้
สีขาว
นี่ใช้ได้แน่นอนนะครับตอนนี้ รับประกัน
ต้องอย่างนี้ถึงจะถูกใจช่างแมวมาก
อ๋อ ใช่ครับคราวนี้ชัวร์นะครับ
ที่ถามบอกมีอย่างนี้เปล่าเนี่ย
โอ้โห สุดยอด
ไม่ใช่แค่จุกเดียวนะครับ
ไอมาแล้ว
บานเลยมาแป๊บเดียวเนี่ย
ไอมาแล้ว
เดี๋ยวที่สำคัญต้องใส่นี่ครับ โอเค ไม่ใส่ไม่ได้เลยนะครับตัวนี้ ลมเป่าลงล่างไม่ได้ เดี๋ยว จะมีปัญหาโอเค พัดลม
โอ้โหร้อน
ร้อนถึงนะครับจะร้อนก่อนนะครับแรกจะร้อนก่อนเดี๋ยวสักพักทำงาน
ทำความเย็น
ความเย็นเต็มที่แล้วก็ คราวนี้ถ้าผักข้างล่างเป็นน้ำแข็งแน่ ถ้าไม่ใส่ไอ้เนี่ย ตัว กระบังลมด้านล่างอะ ตัวเทอร์โม
แต่
ตอนนี้เริ่มเป็นไอแล้วครับหน่อยเดียวนี่ เริ่มมีไอออก เทอร์โมก็ไว้ประมาณนี้กันเทส ให้รันเครื่องเองสัก1 ชั่วโมงกัน โอเคประมาณนี้กี่นาทีได้
3
โอเคเอาละนี่นะครับมิตซูนะครับ รุ่นนี้นะครับ MR-215DXBG นะครับ No Frost นะครับ โอเค ช่างแมวก็ขอจบแนวทางการตรวจเช็คซ่อม ก็คืออาการ เย็นไม่เย็นนั่นเองแต่มันเย็นนิดเดียว
อืม
เหมือนอาการน้ำหยดๆเหมือนคอมเพรสเซอร์ไม่เสียเหมือนว่า ตันความชื้นเอ่ย strainer ตันเอ่ยนะครับแต่สุดท้ายแรงอัดคอมไม่พอนะครับก็ ขอจบแนวทางก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับประชาชนทั่วไปและช่างเก่าใหม่ในการที่ตรวจเช็คซ่อมให้ลูกค้า แล้วก็พร้อมวิธีแนวทางการดัดแปลงเชื่อมต่างๆนะครับสวัสดีครับสู้ๆครับช่วยกดติดตามกดไลค์แชร์ทาง YouTube ด้วยนะครับ
โชคดีนะครับ
อ่ากลับบ้านนี่
โชคดีนะครับสุดยอดมากครับช่างแมวครับโอ้โห
เกาะร้อน
20 ปีครับ20 ปีอันนี้ช่างแมวรับประกันนะครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห เอาเฮ้ยกดบิด
อ้าว